เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมได้ทำ Palkia Resonance ขึ้นมานะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยของผมมันน้อยมากนะครับจนถึงขั้นทำแดงมาแล้วมันยังสู้ใครไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นสายตีกายภาพนะครับแต่ Palkia เป็นสายตีเวททุกคนก็ดูได้จาก status หน้าโชว์นะครับว่าโจมตีเวทเนี่ยแม่งน้อยกว่าโจมตีกายภาพอีกนะครับทำให้พอเปลี่ยนร่างมาแล้วเนี่ยมันยังไม่โหดนะครับมันสู้ใครไม่ได้เลยผมก็เลยเบรกคลิปนี้เอาไว้เดือนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้เวลาในการฟาร์มปั้นเจ้า Palkia เนี่ยให้มันโหดกว่าเดิมพอที่จะสู้คนอื่นได้แล้วก็จะมาทำคลิปนะครับสำหรับค่าพลังและ status ของ Palkia เมื่อเดือนที่แล้วผมก็จะประมาณนี้นะครับพลังจะอยู่ที่ สิบสี่ ล้านนะครับแล้วก็พวกคุณสมบัติเนี่ยยังไม่ได้รีนะครับสำหรับ Speed เอ ที เค เนี่ยจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับเรียกได้ว่าโดน เอ ที เค แซงไปแล้วนะถ้าอยากรู้ว่าตอนนั้นผมรู้สึกยังไงก็ลองฟังความในใจผมในตอนนั้นดูก็ได้นะส่วนโฮโอดูนะครับไอสัตว์ เจ็ดแสน Palkia สามแสน มึงจะให้มันแรงมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ตามนั้นนะครับผมก็เลยต้องจำใจเบรกคลิปนั้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ก้มหน้าก้มตาฟาร์มทั้งเดือนนะครับเพื่อที่จะให้มันพอสู้คนอื่นได้นะและในวันนี้ผมก็ได้กลับมาอีกครั้งกับ Palkia ที่พลังเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านนะครับบอกเลยว่า renovate ไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ Palkia หมดไปเยอะอยู่อะทางหน้าคุณสมบัติอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน Speed เอ ที เค ผมก็ทำให้แซง เอ ที เค ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับริบบิ้นใช้เป็นริบบิ้นแชมป์นะอาวุธสองดาวนะครับส่วนเครื่องประดับเนี่ยใช้เป็นประดับหลบของโฮโอนะครับตอนแรกโฮผมใช้ประดับหลบอยู่ก็โยกมาใส่ให้ Palkia นะครับทางด้านของไบแม็กก็อัดตามสไตล์ตัวรองนะครับทางด้าน status เนี่ยผมจะเน้นไปทาง special attack นะครับเพื่อที่จะเอาประกันพวกไว้พวกเดียนซี่นั่นเองนะครับส่วนโฮโอเนี่ยมันตีผมไม่เข้าอยู่แล้วนะปล่อยไปเถอะนะทางด้านดิ skill ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าใส่สวยสุดแล้วนะแบบนี้ใส่ชำระล้างมากันแช่กันมึนกันอะไรนะครับ turn แรกสำหรับยีนก็ปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออันล่างยังไม่เต็มนะไปรีวิวดาวปรารถนาดีกว่านะครับทางด้านดาวปรารถนาจะใส่เป็นดาว Dark โฮโอนะแล้วก็ดาว Resonance นะครับของมิวดำที่เพิ่มความโกรธ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดาวธาตุน้ำสีทองนะครับแล้วก็ดาวห้า turn ถึกแล้วก็ปิดท้ายด้วยดาวดาบนะครับสำหรับลานประลอง arena นะครับผมก็ยังยืนที่สองอยู่นะครับยังไม่มีใครมาตีขึ้นไปได้นะครับเพราะว่ากูโหดนั่นเองนะทางด้านค่าพลังเนี่ยก็อยู่อันดับสามนะครับห่างจากอันดับสองนิดนึงนะก็ในวันนี้นะครับผมจะเอาตัวรอง Palkia ผมเนี่ยไปใส่กับ top เซิร์ฟเลยนะครับมาดูซิว่า Palkia ผมเนี่ยจะพอสู้คนในเซิร์ฟหรือพอวัดกับคนในโซนได้ไหมนะสำหรับการปั้นตัวรองในระยะเวลาหนึ่งเดือนของผมนะครับก็สำหรับทีมที่จะเอาไปสู้ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับจริงๆเนี่ยผมจะใส่ไคโอก้าแทนไว้นะแต่ว่าผมยังไม่มีไคโอก้านะครับไว้รอมีไคโอก้าเดี๋ยวจะเอามาแทนไว้นะก็ใส่ไว้แก้ขัดไปก่อนสำหรับคนแรกที่เราจะใส่เลยนะครับเราก็ขอใส่มีฮอกเลยนะครับคนนี้ก็เป็นไว้แดงที่ตึงที่สุดในเซิร์ฟผมแล้วนะครับเป็นไว้แดงที่เคยออกคลิปผมไปละถ้าใครเคยดูคลิปผมติดตามผมมาก็จะจำได้นะครับว่าไว้แดงคนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เอาใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้ดาว Dark hooh เขาติดนะครับถ้าดาว Dark hooh ไม่ติดคือผมไม่ตายนะดวงซวยไปหน่อย อย่าติดอย่าติดโมตสันนะโมตสันนะโมตสันนะโม
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้
อีกรอบ อืมนี่ไงดาว Dark ไม่ติด ดาว Dark ไม่ติดผมก็กินครับ ดาว Dark ไม่ติดผมก็กินครับ จังหวะนี้ผมได้มุดน้ำ แล้วเบิ้ลอะไรนักหนาแล้วผมได้มุดน้ำผมยิงไคโอก้าก่อน ยิงไคโอก้าเสร็จผมยิงแบ็คต่อดอกละตัวพอแล้วจังหวะนี้ผมจะยิงไว้เข้าหรือไม่มารอดูกันครับตอนนี้ไว้ special def อยู่ที่ แปดแสนสี่พัน กับ Palkia special attack อยู่ที่ล้านห้านะครับเราจะไม่กด Z นะ บุ้ม อุ้ย พอเข้าอยู่ครับพอได้ไปวัดไปวาเราจะยิงจนโล่ไดแม็กเขาแตกนะครับแล้วเขาก็จะตัวบางนะ เรายิงไปเรื่อยครับเราไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่าเขาตีเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับไว้เนี่ยกด skill Z ต้นเกมมาคือเราไม่ตายคือ ไว้หมดหมดสิทธิ์แล้วนะ เนี่ยแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆครับแล้วก็ยิงต่อเข้าไปเรื่อยครับ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วแล้วจังหวะนี้เราปิดเกมเลยดีไหม ตอนนี้ Palkia ของเรานะครับมี passive Telepathy นะครับอยู่ที่สามอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะทำให้ Palkia มี damage ที่แรงที่สุดนะครับแล้วผมก็จะขึ้นมาเคาะกระบาลไว้โดยการกด R แล้วก็กดเคาะกระบาลไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นชัยชนะของหงท่อดังนะครับ Palkia ตัวรองตบไว้ตัวหลักนะครับ motherfucker ภาคเคียอะไรกูเนี่ยโอเคครับไว้ที่ตึงที่สุดในเซิร์ฟโดน Palkia ตัวรองผมตบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการกดมือนั่นเองนะครับกูขอหน่อยเหอะตัวรองนะขอขอขอกดมือนะมันเป็นตัวรองผมอะขอกดมือเถอะนะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับตัวต่อไปนะครับจะเป็นเดียนซี่แดงนะครับที่โหดที่สุดในโซนเลยนะกูเคมเลยโหดสุดในโซนนะเพราะว่าในโซนเล่นก็อยู่ประมาณสองตัวนะเดียนซี่แดง <laughs> เราเล่นเราเล่นโหดจริงโหดจริง โหดจริง นี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วโฮตีผมไม่เข้าหรอก เรียบร้อยว่ะทุกคน เก็บอีวาไปก่อนครับ แล้วก็ เก็บโฮไป แล้วก็เดียนซี่นะครับไม่สามารถตีใต้น้ำได้นะครับก็เป็นข้อดีของ Palkia นี่ไงประดับโฮล่วงไปดิ คือนิ่มเลยอ่ะ คือนิ่มเลยอ่ะอย่างเงี้ยโอ้โหคือนิ่มเลยนะครับคือ Palkia นี่มันแก้เดียนซี่ดีจริงๆเลยแก้โฮโอด้วยนะเผลอๆแก้ไว้ด้วยอะถ้าแบบอัดดีๆอ่ะแม่งแก้ทุกตัวตัวมันโหดจริงนะทุกคน ไปครับเดี๋ยวขอลังแกสักหน่อยขอทีมน้ำไปสู้ทีมไฟนะอันนี้โคตรแบบเอาเปรียบจัดเลยอ่ะเห็นใครเป็น top เซิร์ฟผมตีหมดนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นทีมไฟนะครับผมจะปล่อย auto แล้วกัน อ่ะ ดูที่ว่า bot มันจะกดยังไงโอ้โหเล็งตัวแม่งติดโล่มาตาย ไปอีธานล่วงไป เรียบร้อยครับ ใต้ดินร่วงครับแต่วันนี้จะยิงโฮเข้าไหม อุ้ยอมตะแตก ตอนนี้ Special Attack อยู่ที่ล้านแปดนะครับ อุ้ย ดูดิโฮตีไม่โดนอ่ะคิดเอาแล้วกัน บุ้ม แล้วมันจะตายไหมวะเนี่ย เออนอกรอบ อุ้ยยังมีกี่ชีวิตวะน่ะ ตายเหอะ ตายลูกพี่ตายเหอะเอออีกดอกนึงโอ้โหผมไม่ได้นอกรอบว่ะ speed เขาเท่าไหร่วะ แสนสี่ สองสองแสนสาม โอ้โห อันนี้คือผมไม่ได้รี skill หินมานะอ่าน่าจะจบเกมแล้วโอเคก็คือผมไม่ได้ทำลาย skill หินมานะครับก็เลยมันก็เลยดำน้ำตลอดนะเวลาปล่อย auto นี่ก็เป็นข้อดีนะมาครับไหนๆก็ไหนๆละแมตช์ท้ายแล้วกันเดี๋ยว Palkia ตีกับ Palkia นะครับอันนี้ก็เป็น Palkia ตัวหลักนะครับพลังใกล้ๆกันนะ โอ้โหร่วงเลย แต่ต่างกันที่เขามีไคโอก้านะ โอ้โหตัวข้างผมตายหมดแล้วอะ มาเด็ มาเด็อุ้ย ฮะ กูตาย